นี่วิธีการเอา เอากระจกออกนะครับ เอากระจกออกผมก็จะเอาเทปตัวนี้นะมาติดก่อนเนี่ย เทปเทปติดติดติดตัวนี้แต่ตัวนี้ติดเอ่อติดตัวเครื่องมือแซะเนี่ยแหละแซะปูนธรรมดา แล้วก็ติดรอบเลย ติดรอบเลยสักสองชั้นก็ได้แล้วก็ทีนี้แงะออกมันจะทำให้กระจกไม่บินไม่หัก ค่อยๆแงะออกนะครับ ค่อยๆงัดนะครับนะงัดประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ของลูกค้า ป้า บอกว่ามันหลอดไม่ติดผมก็ไม่เคยเช็คหรอกก็มาเช็คให้ดู
เหรอ
นี่ นี่ออกแล้วโอเค ออกอย่างง่ายเลย ตัวนี้ก็ช่วยดึงนะครับตัวนี้ก็ผมเอามาจากรถนะครับ อ่าเอามาจากรถ ช่วยดึง ไม่รู้ดึงได้ไหมดึงไม่ได้เอาออก โอเคออกได้แล้ว มาหยิบหลอดครับ ออกแล้วโอเคก็ประมาณนี้ มันติดมันติดซิลิโคน นี่ออกแล้วนะครับนี่ โอเคเรียบร้อย ง่ายๆทีนี้ก็ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ